30 กว่าปีแล้วที่เราไม่ได้ใส่ Converse มาวันนี้เราจะมาย้อนยุคอีกครั้งหนึ่งเมื่อสมัย 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ถ้าจำไม่คลาดเคลื่อนนะ ผมซื้อคู่ละ 500 บาท Converse หุ้มข้อสีขาว 3,080 บาท อันนี้ลดแล้วเหลือมาเดี๋ยวลองใส่กัน 45 นี่ใหญ่สุด โอ้โหนี่เราใส่แล้วใหญ่สุดแล้วนะ ใส่กับเจ้า Levi's LVC ปี 1955 ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่าน วันนี้พบกับผมช่องหนุ่ม DM พากินพาเที่ยว วันนี้ไม่ได้พากินพาเที่ยว วันนี้พามาย้อนยุคกับเจ้า Converse 30 กว่าปีแล้วที่ เราไม่ได้ ใส่ Converse มาวันนี้เราจะมา ย้อนยุคอีกครั้งหนึ่ง นี่จะเป็น รุ่นวินเทจใช่ไหมน้อง อันนี้เป็นรุ่นวินเทจใช่ไหม วินเทจยุค 70 อันนี้ เป็นวินเทจยุค 70 นี่จะมาย้อนยุคอีกครั้งหนึ่ง หลังจากช่วงนั้นที่เคยใส่ก็ตอนประมาณอายุ 20 กว่าๆนะ ตอนนี้จะ 60 แล้ว เราก็มาย้อนยุคอีกครั้งหนึ่ง ที่จะใส่ Converse นี่เพราะ ไป เอาเจ้า Levi's LVC มา2ตัวก็เลย ก็จะย้อนยุคเหมือนสมัยก่อนจะใส่ Levi's กับเจ้า Converse แต่สมัยก่อนจะใส่เป็นหุ้มข้อ อันนี้อายุเยอะแล้วคง น่าจะเป็นธรรมดาแบบนี้ไม่ต้องเป็นหุ้มข้อนะ เมื่อสมัย 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ถ้าจำไม่คลาดเคลื่อนนะ ผมซื้อคู่ละ 500 บาท Converse หุ้มข้อสีขาวน่าจะเป็น ทรงแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นหุ้มข้อ ก็ผ่านไป 30 ร่วม 40 ปีนะ ก็ราคาก็จะ ไปตาม กาลเวลานะ อันนี้ลดแล้วจาก 3,080 บาท อันนี้ลดแล้วเหลือ 2,600 หน่อยๆ อันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ลด 15% นะครับ อันนี้มีระยะเวลากำหนดลดไหมหรือว่าลดอยู่ตลอด ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เนาะ อันนี้เราก็ตามหามา2 ล้าน วันนั้นเราก็มาที่นี่แหละ แต่เราไม่เห็นวินเทจไง เราไปเห็น ผู้ ลูกใหม่ เบอร์ 11 ก็ไม่มีไง พอดีไปอีกที่หนึ่งไปเจอ วินเทจเหมือนที่เราเคยใส่เมื่อยุคนั้นแหละ ยุค 7 80 90 แล้วนะ วันนี้ก็เลย มาจัด เบอร์ 11 หนึ่งคู่ เดี๋ยวลองใส่กัน ที่ลองเบอร์ 10ไปแล้ว เบอร์ 10พอเวลาเดินก็จะ ฟิตหน่อย ส่วนนี้เบอร์ 11เบอร์ 11นี่เท่ากับเบอร์ 45ยายกองบอกว่า ไม่มีแล้วใครก็จะผลิตมา เท้าเราใหญ่แต่มีจริงๆนะมีเบอร์ใหญ่สุดเท่าไหร่อ่ะ 45นี่ใหญ่สุดโอ้โหนี่เราใส่เราใหญ่สุดเลยนะ เบอร์ 45เบอร์ 11เท่ากับเบอร์ 45โอ้นี่เราแบบ ใหญ่สุดเลยนะดีนะว่าเขามีผลิตออกมานะแล้วมีผลิตมานานแล้วแหละไม่งั้นเมื่อสมัยก่อน ย้อนยุคไปร่วม 40 ปียังคงไม่มีอะเนาะ ยุคเรายุคอะไร 80 90 90มานะครับ นี่แล้วให้พี่เพื่อนๆได้ ชมหนึ่งใส่กับเจ้า LVC Y LVC ปี 1955ก็ประมาณนี้ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ตามมาซื้อรองเท้าอีกก็สวยดีอ่ะ วันนี้ก็เลย ลองมา ย้อนยุคอีกสักครั้งหนึ่ง โอเคไหม โอเคเลยนะ ไปเดิน มาเดินเที่ยวห้างนะ ผมจะใส่เท้าหูหนีบมาเดิน มันจะสบายแต่ว่าถ้าใส่รองเท้านี้ผมจะใส่ไปทำงานเดี๋ยวจะใส่ไปแบบลุยๆเลยไปใส่ไปขนเครื่องใส่แบบอันนี้ลุยได้เลย ไอ้คู่นั้นเป็น Adidas ก็เป็นย้อนยุคเหมือนกันน่ะรุ่นอะไรอ่ะ อันนั้นใส่ลุยไม่เหมาะนี่ ลุยมันต้องอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรา ถอดป้ายไปจ่ายเงินรองเท้าเขาโอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูว่า มีหลายรุ่นเลยหลายแบบเลยเนี่ยรุ่นมัน มีเยอะเลยงั้นสรุปแล้วเราก็เอา วินเทจ สีดำ นี่ คู่นี้เลย อ๋อถุงเท้าเขาลืมถอดจำไม่ได้ว่าไปได้สูตรที่ไหนมาเขาบอกสมัยก่อนนะซักตากแดดเนี่ยถ้าไม่เอากระดาษทิชชู่มา โปะโปะโปะนะ ตากแดดที่จะเหลืองเหลืองขอบๆตรงเนี้ย แต่เหมือนจะมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าไปตากแดดเนี่ยซักแล้วตากแดดเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาซับ แล้วไปตากแดดจริงอ่ะพอ ถูก็เหลืองหมดเลยที่กระดาษทิชชู่นะได้ผลจริงอันนี้แต่อันนี้สีดำไม่ซักกันแหละไม่ลุยเหมือนสมัยวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นนี่ลุยน่าดูทางใครทางมันเดี๋ยวนี้เขายังเป็น อะไรอะคำนั้นอยู่เปล่าว่าทางใครทางมัน จำได้ไหมสมัยก่อน Converse เนี่ยเขาจะมีคำพูดว่าใส่ Converse ทางใครทางมันใช่ไหม ยังรู้พอรู้ไหมเดี๋ยวนี้เขายังมีอยู่ไหมคำยังที่อยู่ไหม ยังมีใส่ Converse เนี่ยเขาบอกทางใครทางมัน <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินต่อ 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมใส่รุ่นนี้เลย สีนี้เลย สีขาวนี่ชอบมาก ย้อนยุคตอนนี้กลับมายังอยากใส่อยู่นะ เจ้า Converse ที่แบบหุ้มข้อเงี้ย แต่ด้วย อายุแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้ใส่กับกางเกงยีนนี่เหมาะมากเลยนะ คือจะ ไม่รั้งไงกางเกงยีนก็จะหุ้มตรงนี้พอดีเลยนะแต่ถ้าใส่อย่างนี้ เวลานั่งลุกขึ้นอาจจะมีรั้งๆตรงนี้บ้างเนาะ แต่ถ้าใส่หุ้มข้อเนี่ยนั่งไปก็จะประมาณ ครอบตรงนี้เลยประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้อันนี้ลด 15% ถึงสิ้นเดือนนี้ อันนี้ก็จะผลิตไหนเวียดนามนะ made in นี่จะน่าจะเป็น made in เวียดนาม แต่มีอยู่นะแบบ made in Japan อ่ะ แต่นั้นคู่ก็ หลายตังค์เหมือนกันนะ5-6ใบเทาเลยนะ ของ made in Japan อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้รุ่นใหม่ ให้ดูเปรียบเทียบไปดูนี่ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ นี่จะเบากว่า อันนี้จะเป็นวินเทจ นี่ สีจะ ต่างกัน วินเทจนี่น่าจะทนฝ่าเนาะทนฝ่า รุ่นใหม่ วินเทจนี่จะทนฝ่ารุ่นใหม่ ลุยอ่ะสมัยก่อนนี่ผมใส่นะ ไม่ใส่ถุงเท้านะพื้นเนี่ยไปหมดแต่ผ้าไม่เป็นไร แล้วก็เล็บ หัวแม่โป้เนี่ยจะกินข้างในเนี่ยเป็นรูเลยนะ สมัยก่อนไม่ใส่ถุงเท้าดูสีดำสีดำ นี่ สีดำนี่ก็สวยนะเนี่ย นี่ก็เป็นวินเทจสีดำ นี่แต่เราก็ เอาทรงนี้ไป นี่หุ้มข้อสีดำ โอเค ก็ประมาณนี้ หลากหลายนะลายสี สี อันนี้เหมาะสำหรับ วัยรุ่นนะ สีเหล่านี้ ได้แล้ว Converse Vintage โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปครั้งต่อไปนะครับลาก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ